สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายน 2565 กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป โดย AWAM Research Product Team ค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างมาก ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก็จะมีความกังวลเรื่องของแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะ ซึ่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.75%เนี่ยถือเป็นการปรับขึ้นที่มากที่สุดในรอบ 28 ปี รวมถึงยังมีแนวโน้มที่จะบ่งชี้เรื่องของดอกเบี้ยในปีนี้ว่าจะอยู่ประมาณ 3.4%นะคะ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยประเมินว่าเศรษฐกิจอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะ หากมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่รวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะคะเลยก็ตามค่ะต้องบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยเขาคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะสูงสุดในจุด peak เข้าสู่จุด peak ได้ในไตรมาส 3 นะคะอยู่ที่ประมาณ 8.9%จากราคาน้ำมันที่ยังอยู่ในแนวโน้มระดับสูงค่ะ หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็มีธนาคารกลางอื่นๆตามมานะคะ อย่างเช่นธนาคารกลางสวิสแล้วก็ตามมาด้วยธนาคารกลางอังกฤษนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะคะ หลังจากที่เงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นแล้วก็คาดว่าปีนี้เนี่ยอังกฤษน่าจะเงินเฟ้ออยู่ประมาณระดับ 10%นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะไอประเด็นเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางหลาย ๆ ที่เนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดัน sentiment การลงทุนในตลาดทั่วโลกนะคะ เพราะว่าจะทำให้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเข้าสู่ชะลอตัวแล้วก็ถดถอยได้นะคะ แต่จากการสำรวจล่าสุดจะเห็นได้ว่า CEO ในสหรัฐเนี่ยพบว่า 60%เนี่ยเชื่อว่าจะเกิด recession ได้ในปี 2023 ในขณะที่คนอเมริกันเนี่ยให้น้ำหนักของการเกิด recession เนี่ยมากขึ้นนะคะอยู่ประมาณ 72%ภายใต้การบริหารของไบเดนนะคะ ต้องบอกว่าคะแนนนิยมของไบเดนตอนนี้เนี่ยถือว่าลดลงค่อนข้างมากนะคะ แล้วเขาก็ออกมายอมรับว่าคะแนนนิยมของเขาที่ลดลงเนี่ย มันมาจากเงินเฟ้อนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงนะคะ แต่เศรษฐกิจเนี่ยสหรัฐยังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะ กว่าอีกหลาย ๆ ประเทศนะคะ อย่างไรก็ นอกจากนี้ค่ะ การปรับตัวลดลงของตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ จะเห็นได้ว่า S&P 500 มีการปรับตัวลดลงมาประมาณ 6% NASDAQ 6.1% แล้วก็ดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลดลงมาประมาณ 4.7%นะคะ ก็เลยทำให้ตลาดของทั้ง 3 ดัชนีใน Wall Street เนี่ยเข้าสู่ bear market เป็นที่เรียบร้อยนะคะเลยก็ตามค่ะนักวิเคราะห์เนี่ยเริ่มกลับมาพูดเรื่องของการประเมินเรื่องของเขาเรียกว่าจุด bottom นะคะของตลาดในเดือนนี้นะคะเขาก็มองว่าเดือนนี้เนี่ย market น่าจะเป็น bottom แล้วนะคะ จากราคาน้ำมันที่จะเริ่มเห็นว่าเริ่มจะมีการชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็ความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย ทาง CEO ของ Allianz นะคะได้มีการบ่งชี้ว่าตลาดเนี่ยซึมซับกับการใช้นโยบายตึงตัว การเข้าสู่ภาวะชะลอตัวเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ภาคแรงงานสหรัฐที่ยังคงแข็งแกร่งทำให้ recession อาจจะยังไม่ได้เกิดนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเงินเฟ้อในระดับสูง แล้วก็การที่จะนำมาสู่ ซึ่งมันจะเป็นความเสี่ยงที่จะนำมาสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย อันนี้ตลาดก็ได้ซึมซับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวบวกนะคะนำโดย NASDAQ นะคะ จากกลุ่ม Communication Service แล้วก็ Consumer Discretionary นะคะ ในขณะที่ดาวโจนส์ก็มีการปรับตัวลดลงไปในกรอบแคบๆนะคะ หลังจากที่แรงกดดันในกลุ่มหุ้นพลังงานแล้วก็น้ำมันนะคะ ปรับตัวลงแรงจากความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยได้เนี่ยค่ะ ตลาดเนี่ยให้น้ำหนักกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอย จนจะเป็นแรงกดดันในเรื่องของราคาน้ำมันได้มากกว่าการเพิ่ม supply ของราคาน้ำมันนั่นเองนะคะ WTI อยู่ประมาณ 100 เหรียญค่ะ Brent ประมาณ 113 เหรียญค่ะ ทั้งนี้เนี่ยความผันผวนของตลาดเนี่ยมันตรงกับวัน วันศุกร์ที่เป็นวันทำการเนี่ยมันตรงกับ quadruple witching day นะคะซึ่งเป็นวันครบกำหนดส่งมอบออปชันแล้วก็สัญญาล่วงหน้าด้วย ก็เลยทำให้ความผันผวนในตลาดทั้งตลาดหุ้นตลาดบอนด์สัญญาฟิวเจอร์พวกนี้ค่ะมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะ ค่าเงินดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นอยู่ประมาณ 104.46 ค่ะ bond yield 10 ปี 3.23 บอนด์2ปีนะคะอยู่ประมาณ 3.17 แล้วก็real yield ปรับตัวอยู่ในกรอบแคบค่ะ จาก 0.66 มาที่ 0.67%ค่ะสหรัฐมีการประกาศตัวเลข Industrial Production นะคะออกมาก็ชะลอตัวนะคะก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้เป็นกดดัน sentiment เรื่องของการภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวมากขึ้นค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวผสมผสานนะคะ โดยเยอรมันเนี่ยปรับตัวในแดนบวกได้แม้ว่าจะได้รับการประกาศระงับการจัดส่งท่อแก๊ส Turkish Stream นะคะทั้ง 2 สายตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 28 มิถุนายนนะคะจากรัสเซียนะคะ เพราะว่าท่อ 2 สายเนี่ยสายหนึ่งจะจัดส่งไปที่ตุรกีนะคะ อีกสายหนึ่งจะส่งไปที่ยุโรปนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะรัฐมนตรีของเยอรมันก็บอกว่าการระงับแก๊สของรัสเซียเนี่ยทำให้ราคาก๊าซสูงขึ้นกว่า 60%ค่ะ ทั้งนี้เนี่ย EU ได้มองหาช่องทางสำหรับเรื่องแก๊สนะคะเราได้มีการลงนามกับอิสราเอลนะคะเพื่อให้มีการ supply แก๊สให้กับทางยุโรปและลดอำนาจจากรัสเซียที่ปัจจุบัน supply แก๊สให้กับทาง EU อยู่ประมาณ 40%ค่ะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวลดลงจากภาวะความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยในทิศทางเดียวกับตลาดโลกนะคะแม้ว่า BOJ จะคงมาตรการดอกเบี้ยแล้วก็คงมาตรการ yield curve control นั่นเองนะคะ ทั้งนี้เนี่ยการใช้นโยบายการเงินที่เป็น divergence กับสหรัฐนะคะจะทำให้spread ดอกเบี้ยของสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยกว้างขึ้นแล้วก็ส่งผลให้เงินทุนไหลออกจากญี่ปุ่นนั่นเองค่ะตลาดหุ้นจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะค่อนข้างร้อนแรงนะคะ 1.75%นะคะก็ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียถือว่าค่อนข้างแน่นแฟ้นนะคะแล้วก็นักลงทุนประเมินว่ารัฐบาลจีนจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ สำหรับปัจจัยที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องบอกว่าวันจันทร์ในตลาดหุ้นสหรัฐปิดเนื่องจากเป็นวัน Juneteenth นะคะเพื่อรำลึกการสิ้นสุดของการค้าทาสในอเมริกานะคะแล้วก็จีนมีการประกาศตัว LPR ค่ะส่วนวันพุธก็จะมีminute ของอังกฤษนะคะแล้วก็โพเวลจะมาพูดในเรื่องของเศรษฐกิจรอบครึ่ง